สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Review นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมที่โกนหนวดไฟฟ้าแบบพกพานะครับผมทรงเดียวกับโทรศัพท์มือถือเลยนะครับผมพกพาง่ายสะดวกนะครับผมราคาก็ประหยัดมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราแกะกล่องมาดูกันก่อนเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นกล่องเขานะครับแกะออกมาแล้วโอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับผม อ่าข้างในกล่องก็จะมีสายชาร์จแบตนะครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จแบตได้ในตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอ่าแล้วก็จะมี แผ่นนะครับผมเอาไว้เปลี่ยนนะครับแล้วก็จะมีตัวใบมีดนะครับเอาไว้เปลี่ยนนะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเปลี่ยนยังไงนะครับผมแล้วก็มีคู่มือโอเคแล้วนี่ก็ เป็นแปรงนะครับผมเอาไว้ปัดทำความสะอาดหลังจากที่เราได้ทำการโกนหนวดไปแล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับผมตัวเครื่องนะครับผมก็จะเล็กกว่าฝ่ามือนิดนึงนะครับผม รูปทรงก็คล้ายๆกับโทรศัพท์มือถือนะครับแบบนี้นะครับผม ด้านล่างนะครับก็จะมีรูชาร์จแบตนะครับผมก็เอาไว้เสียบกับสายชาร์จแบตแบบนี้นะสายชาร์จแบตเนี่ยจะเป็นหัวแบบ ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็เสียบเข้ากับตรงด้านหลังตูดได้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับแล้วเราก็ไปเสียบชาร์จแบตได้เลยนะครับผมเปิดฝามาปุ๊บนะครับผม อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นด้านหลังนะครับข้างบนเนี่ยเอาไว้โกนหนวดนะครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ยเอาไว้โกนจรนั่นเองนะครับผมแต่จะไปโกนอย่างอื่นได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมก็ต้องไปลองกันดูนะครับผม อ่ะวิธีการใช้นะครับผมเราก็มาดันตรงปุ่มนี้นะครับขึ้นไป อ่าตรงนี้ก็จะเริ่มโกนหนวดได้นะครับผม และถ้าเราต้องการโกนจรนะครับผมเราก็มาเอาปุ่มฝั่งนี้นะครับขึ้นมานะครับมันจะเป็นแบบนี้ อ่า ระบบนะครับผมมันก็จะสวิตช์นะครับผมไปเป็นใบมีดตรงนี้นั่นเองนะครับผม ถ้าเราปิดนะครับก็จะกลายไปเป็นใบมีดของโกนหนวดเหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันเครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับผมเราก็มาโกนหนวดเราได้เลยนะครับ มันต้องเอาหนวดเข้าไปตรงรูตรงนี้นะครับผม อืม แล้วมันก็จะเริ่มตัดหนวดให้เราอืมโอเค เดี๋ยวมาลองใช้ที่กันจรมั่งนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเปิดใช้ที่กันจรขึ้นมา บึ๊บ อ่ะตอนนี้ที่กันจรเปิดขึ้นมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอามากดหนวดนะ อืม อืม ใช้ที่กันจรนะครับผม เอามาโกนหนวดเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ใบมีด ใบมีดก็ไม่ได้บาดหน้านะ บาดหน้าบาดปากนะครับ อืม มันจะไวนะ เดี๋ยวเราก็เอาตรงโกนหนวดเนี่ยมาเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับผม เก็บรายละเอียด กลับมาที่โกนหนวดของเรา เอามาเก็บงานครับ เก็บงาน อืม อ่ะ เรียบร้อยนะครับผม เกลี้ยงเกลานะครับ อืม แหม โอเค และหลังจากที่เราใช้เครื่องโกนหนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็เอาแปรงนะครับผมมาปัดทำความสะอาดรอบๆตัวเครื่องได้นะครับผม อ่ะ พวก ขนหนวดนะครับผมก็จะหลุดลงมานะครับผม และสำหรับวิธีการเปลี่ยนใบมีดนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีการถอดนะครับผม ให้จับไว้แบบนี้นะครับผม ขยับนิดหน่อยนะครับ อ่ะ มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ ปึ๊บ อ่า แบบนี้นะครับผม หลุดออกมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะทำความสะอาดนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนใบมีดได้นะ โดยใบมีดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยที่เขาแถมมาให้นะ เขาจะแถมมาให้เนี่ย เราก็มาเปลี่ยนกับตรงนี้นะครับผม มาเปลี่ยนกับตัวตรงนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปแทนกันได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับผม มันก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ เราก็เอานี้นะครับไปใส่ด้านในนะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะถอดได้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับใส่เข้าไปแทนนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ไหนๆก็ถอดแล้วนะครับ เราก็มาปัดทำความสะอาดนะครับ สำหรับวิธีการใส่กลับคืนนะครับผม เราก็หันมาแบบนี้นะครับผม แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้ มันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ เนี่ยมันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ มันจะไปล็อกกับด้านในนะครับผม อ่ะแค่นี้นะครับ แล้วเราก็ปิดฝา ปุ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เองครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวนะครับผม เครื่องโกนหนวดไฟฟ้าแบบพกพานะครับผม ตอนนี้เนี่ยหนวดก็เกลี้ยงเกลาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมผมซื้อมานะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ชี้เป้าไว้ให้นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ลองกดเข้าไปดูรายละเอียดนะครับผม ถ้าต้องการสั่งซื้อกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆจากช่อง STEEL Review Channel นะครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ